พาท่านมาพบกับพระเอกผู้พี่ผู้นำทีมงานพระเอกนิรันดร์อัญชลี หรือพระเอกต้อมธนพล รับบทบาทเป็นราชบุตรมังสินโท กับในชุด พม่ารำขวาน และติดตามมาด้วยดาวตลกอูบีเอ็มรับบทบาทเป็นเจ้ามังคุด เป่าให้กระจาย ราชบุตรมังสินทู ชอบเพลงดาบเพลงทวนเป็นชีวิตจิตใจ ทุกวันต้องซ้อม ทั้งเพลงดาบเพลงทวนและก็เพลงขวานที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ เช็บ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  เฮ้ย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  เช็บ เช็บ
พัฒนาบาทการแสดงจากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแสดงอยู่ตลอดเวลาพระเอกผู้พี่ครับพระเอกต้อมนิรันดร์อัญชลี รับบทบาทเป็นองค์ราชบุตรมังสินทูครับพร้อมไปด้วยดาวตลกคู่ใจอูบีเอ็ม
ขวานหล่น จะหยิบได้ไม่ได้คอยดู เช็บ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  เฮ้ เจ็บใจ หลุดมือซะได้
กำลังรับชม การไล่ลำ พม่ารำขวานครับ
เช็บเช็บ เช็บเช็บ เช็บเช็บ
วงปีพาทรับร้องครับนายผู้ใหญ่มณีแห่งจังหวัดอ่างทอง ระบบแสงสีเสียงดีมาตรฐานครับคือสุภชัยไลท์แอนด์ซาวด์ บางวรรคบางตอนช้าบ้างไวบ้างเพื่อให้สมกับบทบาทการแสดงในท้องเรื่อง ให้เหมาะสมกับในรูปแบบการแสดงหน้าเวที
เชิบเชิบ เชิบเชิบ เชิบเชิบ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับกับผลงานการแสดงหน้าเวทีถ้าหากถูกอกถูกใจบรรดาท่านผู้ชมหรือคณะท่านเจ้าภาพก็ติดต่อกันได้ครับไม่แพงอย่างที่คิด เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าเวทีหรือจะขอนามบัตรที่ทำการแสดงยินดีรับใช้ท่านเจ้าภาพทุกท่านครับ คืนพรุ่งนี้นะครับวันที่ 27 เราทำการแสดงณที่วัดไซในเขตของ บางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ 28 29 เราทำการแสดงณที่จังหวัดอุทัยธานี
เฮ้เฮ้เฮ้ หุยฮาโฮฮิวเสียบตุย เชอะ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  ชิชักมึงบังอาจแม่ เฮ้ยทำให้เสียหน้าวัดนี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องแก้ตัวต้องแก้ตัว เชอะเชอะ เฮ้ยเฮ้ย เชอะเชอะ ได้แล้ว รับก่อนรับก่อน เชิบเชิบ
องค์ราชมังสินธุครับเก่งทางด้าน เชิงลบ ในอาวุธ ขวานทอง
คมไหมคมไหม ชิบ ชิบ ไม่คมเลยไม่คม รับใหม่ เฮ้ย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 
นี่ครับกำลังรับขวาน คมพอที่จะไปออกต่อกรกับศัตรูหรือไม่
เป็นไงบ้าง คมไม่คมไม่คม
ยังไม่คมยังไม่คมรับต่อรับต่อ
เอาไหม เอาเชื่อแล้ว
คมแล้วคมแล้วครับ
ไอ้ที่ฝ่ายประคมกับแขนกูเนี่ย
ยอดยอด เฮ้ยเฮ้ย
ชมการไล่ลำสดพม่าตามแบบฉบับ ของนาฏศิลป์ไทย ปรบมือสักครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังใจกับศิลปินขอบคุณครับ ลำเสร็จแล้วรับรางวัลด้วย